ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้นะครับกับผม B and S อยากจะนำเสนอร้านขาย ไอ ดี เกมดีๆ เอามาฝากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี FIFA หรือว่าจะเป็น ไอ ดี เกมของ อาร์ โอ วี นะครับผมมีบริการหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดีนะครับผมประวัติการซื้อขายยาวนาน สนใจสามารถเข้าไปทักแอดมินฟรินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือทางเฟซส่วนตัวของแอดมินฟรินนะครับ รายละเอียดสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับก็มี สองร้อยสามสิบห้า สองร้อยสามสิบห้า ไอคูปองบนแล้วก็ สองร้อยห้าสิบแปด คูปองล่าง ตอนนี้ถึงเลเวลสี่เลเวลสี่แล้วเหรอ เอาว่ะ เอาว่ะ เวลสี่แล้วว่ะแม่งมาให้กูวัดใจชัดๆ โอเค จะพยายามให้มันถึง ICON แล้วกัน จะพยายามให้ถึง ICON แล้วกัน เอาข้างบนก่อนนะเนี่ย เอาข้างบนก่อนนะเนี่ย ข้างบนก่อน แล้วเปิดเศษกัน เปิดเศษกัน ซิโซโก้ ที เอส ดีไหมพี่ ก็พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ พอได้ แต่ผมว่า ซิโซโก้ ที เอส ก็ทุกวันนี้ก็มีตัวที่ดีกว่านั้นหลายตัวแล้วนะ ถ้าว่าตรงๆอ่ะ เก้าสิบสอง เราเปิดเศษให้มันก่อนแล้วค่อยเปิดทีละยี่สิบ ขอให้ได้คอนแล้วบาร์เดี๋ยวเธอทำไมเมื่อกี้ไม่อวยพรกูงี้บ้างวะฮะ มันโคตรสองมาตรฐานเลย โคตรสองมาตรฐานเลยเมื่อกี้ไม่เห็นอวยพรกูงี้บ้างวะ มา เฮ้ยบวกห้ามาแล้วหนึ่งใบเป็นไง นี่ขนาดเปิดทีละใบนะเนี่ย โอเค วิธีผมง่ายๆครับ ให้คนดูร่วมสนุก เดี๋ยวให้คนดูร่วมสนุกว่าเปิดใบไหนดี อ่าล็อตแรกก็ เจ็ดร้อย เอ็ม ได้อยู่ เจ็ดร้อย เอ็ม มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันคือคุ้มเว้ย เจ็ดร้อย เอ็ม แล้วก็บวกห้ามาแล้วหนึ่งตัว สองร้อย เอ็ม กับสุ่มบวกก็พอไหวอยู่ เงินมาเรื่อยๆอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ สองร้อย เอ็ม สองอัน บวกห้าหนึ่งอัน เป็นไง เอ้ยแค่นี้ก็มาแล้ว แค่นี้ก็ถือว่ามาในระดับหนึ่งแล้ว ได้อยู่คุ้มอยู่ ฮาแลนด์เก่งไหมครับ ผมว่าเล่นยากอยู่อะ ถ้าไม่บวกเยอะอะ ฝากพี่ตีบวกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ได้ หลังจากเปิดการ์ดได้ หลังจากเปิดการ์ดได้เดี๋ยวพี่ขอเล่นไกลตีเกมหนึ่งแล้วเดี๋ยวได้ เพราะมันรออยู่ โอเค หรือเปิดเดี๋ยวตีบวกก่อนแล้วค่อยไอตีรอไหวไหมต้องถามไอตีอะ ให้ตีเป็นคนตัดสินใจครับ มันจะได้ทีเดียวไง แล้วก็ไปเล่นแรงทีไปเล่นกับคนดูทีเดียว ไป เราเริ่มไม่ดีแล้วว่าเริ่มไม่ดีแล้ว refresh หนึ่งที เพื่อความเป็นสิริมงคล ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น เติมหนึ่งพันเปิดสองเปิดสองครับอย่าไปเปิดหนึ่งเลยผมลองหมดแล้ว เปิดสองเถอะ ไป เดี๋ยวดูดูดูได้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 มันจะตีบวกให้เขาก่อนทีเดียวจะได้แบบเปลี่ยนโหมดทีเดียวจบอ่ะใครจะฝากตีบวกรีบฝากมาไว้นะครับเสร็จนี้จะตีบวกให้แล้วก็เดี๋ยวนั้นทีเดียว สองร้อย เอ็ม บวกห้าหนึ่งใบได้จริงๆแบบเนี้ยแบบเปิดมาแบบเนี้ยสักสักระยะหนึ่งก็คุ้มเลยเว้ยสองร้อย เอ็ม บวกห้าหนึ่งใบสองร้อย เอ็ม บวกห้าหนึ่งใบไม่ก็สองร้อย เอ็ม กับห้าร้อย เอ็ม เงี้ยโอ้โห แค่ร้อนนั้นรถเดียวคุ้มเลย สุ่มบวกอันนี้เงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่อย่างงี้ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ ได้เท่ากัน สุ่มบวกอ้าย แต่ก็โอเคอะเมื่อกี้ถือว่าคุ้มในระดับนึงละเท่าที่ดูด้วยตาเปล่า สุ่มบวกมาสำคัญตรงนี้นี่แหละ มันจะเหลืออะไรสองสี่หก เราต้องให้โชคชะตาเป็นตัวนำพา สี่ รำคาญเสียงนะ มาสี่กันแล้วกันหนึ่งสองปากอ๋อเฮียกดไม่โดนอีกหนึ่งสองปากไอสัตว์ไม่ใช่ละ เหรียญนำพาเฮียอะไรไหมกูเนี่ย ตำนานไม่ถึงแล้วเออ อ่ะเหรียญบอกสอง เหรียญบอกสองเอาไงเปิดสอง โอเครอด อย่างต่ำก็ยังได้อันนี้วะ เหรียญบอกสองผมเชื่อเหรียญ เหรียญนำโชค อย่างต่ำยังได้ฮอตบวกห้ามาใบหนึ่งขอได้โดแล้วกัน ได้โดก็ยังคุ้ม แล้วเปิดอันนี้ให้ก่อน ว่าได้อะไรบ้าง แต่ขอให้การ์ดคุ้มแล้วกันขอให้การ์ดคุ้มแล้วกัน อย่างต่ำการ์ดคุ้มเงินคุ้มก็ยังถือว่าแบบเออไม่เสียเปล่าที่มาฝากที่เปิด สี่เจ็ดหก บวกกับ สี่เจ็ดหกบวกกับ เจ็ดสองห้า อันนี้เท่าไหร่นะสองพันใช่ไหม เงินคุ้มอยู่ว่ะเท่าที่ดูด้วยตานะ สองร้อยสิบ เงินได้ หมดยัง หมดยังหมดแล้วล่ะเงินได้ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เอ็ม สามพันสี่ร้อย เอ็ม ครับ สามพันสี่ร้อย เอ็ม ก็โอเคนะได้อยู่ ถือว่าเป็น หนึ่งจุดห้า เท่ากว่าๆได้ เมสซี่ บวกห้า อย่างต่ำไม่เจ๊งแล้ว อย่าลืมนะครับอันนี้การ์ดอะไรอันนี้การ์ดง่อยนะเว้ยการ์ดไอ้ที่มันเป็นสีน้ำเงินการ์ด ที ซี อ่ะที่ดีสุดคือ ที ซี อ่ะเราได้เมสซี่ ที ซี บวกห้า สามสอง เอ็ม สามสอง เอ็ม สามสิบ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็ม สิบสาม เอ็ม เป็นไง มือทองคือมือทองเจ็ดใบทีเดียวเลยนะ หนึ่งสองไป ใครวะ ตัวนี้โค้ดเหรอ แปดร้อยห้าสิบห้า เอ็ม ได้อยู่ เกือบเกือบพัน ได้อยู่การ์ดบวกหนึ่งถึงบวกห้าแล้วได้ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ เอ็ม มาที่เหลือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สามถึงห้าขอทีละใบนะขออนุญาตไหนๆก็คุ้มกับเมสซี่กับโค้ชแล้วล่ะ ที่เหลือคือ พอได้แล้วล่ะ ลูกาตู้บวกห้าไปลูกาตู้ ลูกากู บวกสามไปข้าม หมดงบแล้วเก็บไว้ก่อนกันนะ ทำไมพี่ได้โค้ดบ่อยจังเออโค้ดเมสซี่ ดอซันโตสไปบวกสองใบเลยเดี๋ยว เอ็น จี ไม่น่าดีแล้วล่ะงั้นนะ ฝรั่งเศส กองหลัง กัมมาล่า ไป ไปกองรวมกันตรงนู้นไปคุมเมลอีกตัวหนึ่ง หนึ่ง สองไปไปแรก เฮ้ยฮอตวิ่งลุ้นเอา อิตาลีโอ้โหไม่น่าดีแล้ว เคียรินี่ แปดร้อยสิบสี่ เอ็ม แปดร้อยกว่า เอ็ม ได้อยู่ได้อยู่พอไหวอยู่ดีกว่าปีอื่นอยู่ดีกว่าปีอื่นอยู่ ไป ใบที่สอง เอา ไปเลย โอ้โห ปีอย่างนี้ ไม่น่าโสภาแล้วล่ะ ไม่น่าจะสวยงาม เจโกเมนเดส โอ้โหสี่สิบแปด เอ็ม แม่งเล่นเอาสักคีเอลินี่ใบแรกกูดูดีเลย ใบที่สาม ไปกริสมัน กริสมันบวกห้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม คือทำเอาสองใบหลังทำเอาคีเอลินี่กูดูดีขึ้นมาทันทีเลย หนึ่ง ไม่มีใครเล่นอย่างกูเลยมาเปิดเลยก็ได้ สอง ไป ลามอสว่ะ ลามอสว่ะ จำสตั๊ดได้ สองพันห้าร้อย เอ็ม คุ้มไหมคุ้มนะ เดี๋ยวดูก่อนได้กี่ เอ็ม สรุปก่อนมันได้กี่ เอ็ม นะสรุปก่อนมันได้กี่ เอ็ม มันขายออกอยู่แล้วพวกเนี้ย เราได้เงิน เอ็ม มา สามพันสี่ร้อย เอ็ม เนาะ อันนี้ สามพันห้า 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 สี่พัน สี่พันหก สี่พันเจ็ด สี่พันแปด สี่พันแปด รวมเศษๆน่าจะประมาณ ห้าพัน กว่าๆหักภาษีแล้วน่าจะเหลือประมาณ สามพัน กลางๆปลายๆรวมของเก่า สามพันห้าร้อย เจ็ดพัน เอ็ม ถึง แปดพัน เอ็ม ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เอ็ม สองพัน บาท สี่เท่า คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว จริงๆมันคุ้มตั้งแต่ตอนพวกเมสซี่พวกอะไรออกแล้วล่ะ นะครับ ก็ยินดีกับเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องโอ๊ตมากนะที่ไว้ใจ